สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มากินกาแฟ Luxica เหมือนเดิม กินทุกวันเลยนะคะ กาแฟ Luxica เพราะว่ามันมีประโยชน์มาก เวลาที่เรากินอะไรเข้าไปในร่างเข้าไปในร่างกายของเรานะ ที่มันมีประโยชน์นะ เราก็จะรู้สึกว่าร่างกายของเราได้รับสารอาหารเต็มที่แล้วก็มันก็จะมีอายุการใช้งานที่มากขึ้นแน่นอน <laughs> กาแฟ Luxica นะ มันมีเอ่อ มันสามารถนะคะ ยับยั้งเซลล์ที่เกิดเซลล์มะเร็งได้เนาะ เมื่อกี้ใส่ผงกระเพชรไป แล้วนี่ก็จะใส่คอลลาเจน แบ่งมาใส่ถุงเล็กๆ ใส่คอลลาเจนไปเหมือนเดิม แถมนะคะมันยังช่วยเอ่อป้องกันการเป็นอัลไซเมอร์ของเราได้ด้วย แล้วก็ลดความเอ่อลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานได้ด้วยนะคะ แล้วก็แถมก็มันก็ช่วยเอ่อเอ่อ burn ไขมันในร่างกายอะค่ะ ก็คือทำไขมันของเราอะให้เป็นพลังงานที่ดีนะคะ จริงๆแล้วอะอยากให้เพื่อนมากินนะ คนที่กินกาแฟทุกวันทุกวันนะคะ เพราะว่าการที่เรากินกาแฟที่ไม่มีประโยชน์เข้าไปในร่างกายเราทุกวันทุกวันเนี่ย มันก็ไม่ดีกับร่างกายเรา อายุการใช้งานของร่างกายเราก็จะน้อยลงนะคะ แต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่เรากินกาแฟที่มีประโยชน์ มีสารอาหารมากมายเข้าไปในร่างกายเราเนี่ย แน่นอนว่าอายุการใช้งานของร่างกายเราอ่ะ มันต้องเพิ่มขึ้นแน่นอน มันจะไม่มีลดลง แล้วก็จะไม่เกิดภาวะป่วยง่ายขึ้นมานะคะ <laughs> หอมมากอ่ะ หอมจริงๆ เราใส่น้ำค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง เพราะว่าเรามันเข้มข้นนะคะ จริงๆแล้วอะถ้าเกิดใครแบบว่าประหยัดประหยัดหรือว่าเนี่ยกาแฟเนี่ยมีให้เกือบเต็มถุงเลยนะ ถ้าเกิดใครกินกาแฟที่ไม่มากไม่เยอะอะก็แบ่งครึ่งถุงแล้วก็กินวันละครึ่งถุงก็ได้นะคะ เดี๋ยวกินให้ดูอร่อยมาก อร่อยแล้วก็มีประโยชน์อะเพื่อนคิดดูดิ แล้วก็ช่วยเรื่องต่างๆ ช่วยเรื่องโรคต่างๆ ช่วยให้ร่างกายเราโอเคอะข้อเข่าสายตา ทุกอย่างอะเพื่อน ผิวก็กระจ่างใสไม่มีริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กินกันนะคะ อร่อย อยากให้เพื่อนลองกินดู อร่อยมากจริงๆ แล้วมันเป็นกาแฟตัวที่ขายดีที่สุด <laughs> เออไม่ใช่ มันเป็นกาแฟตัวที่ขายดีมากตัวหนึ่งเลยค่ะ ไม่ใช่ที่สุด ก็เช้านี้นะคะ ก็ฝากกาแฟให้เพื่อนพิจารณาไว้ด้วยเนาะ จริงๆแล้วเราอยากให้เพื่อนมีสุขภาพดีเราอะจะขายได้หรือขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอก <laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ